สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ ค่ะ นะ โอ้โห พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลยนะคะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากๆเลย นู่นนะคะ ว้า เรามาส่องพระอาทิตย์นะคะ สวยงามมากเลยดูทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ที่ทุ่งนานะคะ นี่ กำลังขึ้นสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ไป เอส เอ็น ก็จะมาส่องผักนะหลังบ้านนะคะ ส่องผักหลังบ้าน เอ้า โอ้โห ใครมาแอบส่องตรงนี้นี่ โอ้โห ใครมาแอบส่อง เห็นไหม เอฟ ซี มีคนมาแอบส่องเราด้วยนะ จ้าเอ นี่นะคะ โอ้อ๋อ ได้ยินเสียงนี้รู้เลย <laughs> ค่ะ นี่นะคะ เราก็มาดูผักหลังบ้านเรานะคะทุกคน นี่ โอ้โห ผักตู ผักบักตู โอ้โห สวยแล้ว ว้าว สวยงามเลยนะคะ ออกสวยงามเลยนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ใบขึ้นช่ายนะ ใบขึ้นช่ายก็ นี่ค่ะ กำลังฟื้นนะคะ ใบสาระแหน่เขากำลังฟื้น เพราะว่าวันที่ไปเที่ยวนะ นะ วันที่ไปเที่ยวกลับมานะ อ้าว ดูผักบุ้งเรา โอ้โห ดูทุกคนนะคะ ผักบุ้งนะคะ ดู <laughs> นี่ค่ะ ผักบุ้งเพาะ เพาะนะคะ เพาะในตะกร้านะคะ ใน ใน เขาเรียกว่าในถังเนาะ นะ ในถังนะคะ คอยดูว่าเราจะได้กินไหมนะคะ เราลุ้นกันนะว่าว่าผักบุ้งเราจะได้กินไหม อันนี้ก็จะเป็นใบอะไรเอ่ย ใบโหระพานะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันขึ้นมาก็จะแยกไปปลูกนะคะ ใบโหระพาเนาะนะคะ ส่วนแตงโมน่าจะไม่รอดแล้วนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ ชีหอมค่ะ เรามาดูชีหอมนะคะ อ่ะ ก็เริ่มมีบ้างค่ะ ชีหอมนะ เริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคน ผักชีหอม อันนี้สลัดค่ะทุกคน สลัดนะคะ สลัดนี่กำลังขึ้นเลยนะ ต้นพริกก็กำลังงามงามออกดอกแล้วนะคะ ก็คงไม่นานนะคะ จะได้กินพริกแล้วนะคะ ก็เราปลูกไว้อยู่หลายกระถางอยู่นะพริกนะนะ อืม นี่นะคะ ใบเริ่มสวยแล้วนะคะ ก็ แต่ว่าแตงโมเนี่ย น่าจะไม่มีความหวังแล้วนะคะทุกคน แตงโมน่าจะไปแล้วนะคะ ซื้อเขากินเถอะ อ้าว จริงนะ พูดง่ายๆเลย ซื้อเขากินเถอะแตงโมนะ เออ โอ้ นะคะ โอ้ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะ สงสัยจะได้ถางหญ้าอีกแล้วนะคะ หลังบ้านเนาะนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกวัน หญ้ามันก็จะขึ้นทุกวันนะคะ อืม มันชอบนะคะ ยิ่งมีปุ๋ยมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวหาเวลามาถางหญ้าก่อนเนาะนะคะ นี่เห็นไหม มันขึ้น เพราะว่ามันมีน้ำมีอะไรมันก็ขึ้นนะคะ ตอนนี้กล้วยเราก็นะคะ โอ้จะได้กินแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่ นี่ต้องไว้มันแก่ๆก่อนนะ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่นะ นี่ค่ะ เออโอ้ใบเตยหอมก็กำลังขึ้นสวยเลยค่ะทุกคน นะคะใบเตยหอมนะกำลังขึ้นสวยเลย ต้นยางนานะก็พยายามรักษาไว้อีกหนึ่งต้นนะคะแต่รู้สึกว่าจะมีชีวิตแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะยอดนะคะแล้วก็เริ่มมีใบออกแล้วนี่ นี่นะคะอันนี้ต้นยางนาเนาะที่ว่ามันใกล้จะ เออเขาเรียกเหี่ยวเฉานะแต่ว่าเราก็พยายามรดน้ำนะคะให้มีความชุ่มชื้นนะแล้วมันก็รอดอยู่นะเพราะว่าใบ ใบน้อยออกมาแล้ว นะคะต้นยางนาเนี่ยข้างล่างมีเชื้อเห็ดนะคะ เออเราสามารถนำเชื้อเห็ดมาปลูกได้นะคะอันนี้ใบเตยหอมกำลังออกสวยเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรานำปุ๋ยนำอะไรมาใส่เพิ่มอีกนะคะให้ต้น สวยงามนะคะ หลังบ้านนะคะถึงแม้จะไม่มีอะไรมากมายนะคะก็ประมาณแค่นี้มันเป็นโคก นะเราปลูกบนโคกนะคะ นี่นะคะทุกคนนะก็ทำ ทำเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเรานะจ้ะนะ อืม เราก็ลองปลูกดูเนาะปกติเราอยู่กับแม่กับพ่อนะคะเออเราอยู่กับแม่กับพ่อส่วนมากพ่อแม่เขาทำทำสวนนะทำสวนทำอะไรเงี้ยนะปลูกพงปลูกผักขายนะคะค่ะพอเราได้ออกมามีชีวิตมีครอบครัวนะคะ โอ้อะไรเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องส้มนะคะ ไปทำหน้าที่แล้วนะคะทุกคนเนาะ นะ เดี๋ยวเราเอาของนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดร้านก่อนนะคะด้านหน้านะคะ ไปทุกคนได้เวลาแล้ว อ่า ไป นี่ก็นี่ค่ะ อันนี้บ่าวมืดนะคะบ่าวมืดเองก็ เอ่อจำใจต้องลานะคะลุงป้านะคะ นะเพราะว่าคุณแม่นะคะอยู่ขายของที่ชลบุรีนะคะก็อยากให้ลูกชาย ไปช่วยขายของนะคะเพราะว่าช่วงสงกรานต์อาจจะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวที่ชลบุรีเยอะนะคะก็ให้บ่าวมืดนะคะไปช่วยนะคะค่ะนี่ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็คงจะ เอ่อคิดว่านะบ่าวมืดก็คงจะ เอ่อคิดคิดว่าคงจะสักวันหนึ่งก็คงจะกลับมาเนาะนะอันนี้ก็ส่วนแอดแนนนะคะแอดแนนก็ขอแสดงความเสียใจกับแอดแนนด้วยคุณยาย ได้จากไปอย่างสงบนะคะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะนะแอดแนนก็ส่งไลน์มาบอกลุงป้านะคะค่ะเราก็แสดงความเสียใจไปแล้วนะคะก็คงยังไม่กลับนะคะเราก็ยังไม่ทราบกำหนดกลับนั่นเองนะคะค่ะส่วนแอดเปรี้ยวนะคะก็เขาเรียกว่าไม่ได้ลาช่วงไปเที่ยวนะคะก็อาจจะลาช่วง สงกรานต์นะคะก็พาน้องแอดมินน้อยไปหาคุณยายนะคะหาคุณยายแล้วก็อาจจะ เอ่อพักผ่อนนะคะค่ะนะแล้วก็ค่อยกลับมานะคะเห็นแอดเห็นบ้านแอดมินน้อยก็คิดถึงนางเนาะนะคิดถึงนางเพราะว่า เราเคยอยู่นะคะเคยเล่นนะคะเคยหยอกล้อนะคะค่ะก็คิดถึงนางทุกวันแหละนะ ก็เมื่อวานนี้ย่าชีก็โทรไปแต่ว่ายังไม่มานะคะ เออพูดถึงย่าชีย่าชีก็มาเลยนะดูทุกคน อายุยืนเลย บอกคิดถึงคิดถึงมินน้อย เพราะปกติเราจะเห็นเสียงนางไง เออตื่นเช้ามาเราจะได้ยินเสียงเขา เราก็คิดถึงเนาะ
จะมาวันไหน
เออก็เห็นย่าบอกว่าโทรไปก็น่าจะหลายวันอยู่เนาะ
จะหลายวันอยู่
เออนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ
ว่ายังไม่อยากกลับ อยากอยู่ก่อน
<laughs> โอเคนะคะไปเดี๋ยวเราไปเปิดร้านเราก็จะได้ไปทำภารกิจของเราต่อแล้วทุกคนเนาะต้นไม้ก็ยังรอเราอยู่นะคะ รอการรดน้ำนะคะ ตอนนี้ต้นไม้หลังร้านเริ่มออกใบเขียวแล้วนะคะเพราะว่าเรารดเช้ารดเย็น นะคะเราก็เห็นต้นไม้แล้วก็มีความสุขตรงนี้มีท่อหรือเปล่า มีน้ำสายยางมาถึงนี้หรือเปล่าแต่น่าจะ ย่าน่าจะรดได้เนาะนะคะทุกคน บายโอ้โหแสงแดดออกแล้วนะคะทุกคน แสงแดดออกแล้วนะคะ อ่ะบรรยากาศก็ โอ้โห สุดสุดสุด สุดสุดเลยนะฮะ มาถึงปุ๊บมีงานให้ทำเลยปั๊บนั่น นะคะนี่ เรามองแต่ไกลเลยเรารู้เลยนะคะว่าอะไรอะไรมันเฮีย <laughs> นี่นะคะโอ้โหถังถุงเงินถุงทองเราดู น่าจะเป็นน้องหมาและงานเนี้ยนะคะเออนะต่อไปจะต้องเอาเชือกมามัดและ ไม่ให้หมามันเขย่าถังขยะได้นะ นี่นะ เอฟ ซี เออหางานให้เราทำแต่เช้าเลยนะ <laughs> หางานให้เราทำแต่เช้าเลยนะดู ป๊าดพี่น้องอ่ะโอเคค่ะสำหรับเอ่อคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอ่ะเดี๋ยวมีอย่างหนึ่งนะ เอฟ ซี นำเสนอ อันนี้ก็เมื่อวานนี้ลุงช่างก็ได้นำพายูทูบเบอร์เรานะคะมาทำความสะอาดนะเอ่อร้านนะคะร้านใหม่นะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนคนใหม่เจ้าของใหม่นั่นเองแล้วก็เราได้ทำการย้ายโต๊ะนะคะย้ายโต๊ะนั่งมาไว้หน้าหน้านะคะเป็นไงคะ เอฟ ซี สวยไหมสวยเนาะแล้วเมื่อวานนะ ช่างใหญ่นะโอ้โหดูนะบอกได้เลยว่าขัด ขัดเขาเรียกว่าขัดอะไรนะขัด จนแบบกระจกนี้เงาแวบเลยนะ โอ้โหเงาแบบสะอาดเลยนะคะเออเพราะว่าแกเป็นคนสะอาดเนาะนะคะนะอ่าพวกเราก็มาช่วยกันนะคะอ่าตบท้ายด้วยช่างใหญ่นะก็ดูแล อีกขั้นหนึ่งนะคะ ดูแลเพราะว่าข้างในอันนี้อาจจะเป็น shop เป็น shop เอ่อผลิตภัณฑ์ของลุงกับป้านะคะอาจจะตั้งอยู่ตรงนี้ เอฟ ซี ว่าดีไหมดีเนาะนะคะเวลา เอฟ ซี มา เอฟ ซี ก็สามารถมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์นะอ่าเข้าไปปุ๊บมีตู้กระจกมีอะไรเงี้ยแอดแอนคิดว่าลุงป้าลุงป้าน่าจะออกแบบแล้วว่าจะตั้งสินค้ายังไงนะคะส่วนเขาเรียกว่าเภาพนะคะก็ลุงก็นำไปปิดไว้ด้านในนะคะดูไปก็สวยงามมากนะคะก็คือเอาภาพออกแล้วสวยงามเลยนะคะนี่ค่ะก็จะมีที่นั่งรอบๆเลยนะคะ มีที่นั่งรอบๆเลยเห็นไหมอ่านำโต๊ะนำอะไรมาวะตั้งวางอ่าทุกพอเราก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ เอฟ ซี ก็นั่งได้นะคะแล้วก็ มาก็เป็นร้านเอสเอนะ เอฟ ซี ก็สามารถสั่งน้ำแข็งใสเออนะคะหรือสั่งมาม่าร้านปุ๊ก็ได้นะคะมานั่งรับประทานได้นะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะที่เขาเรียกว่า เออเป็นตลาดน้อยเล็กๆนะคะอ่ายังไม่พอ เอฟ ซี อาจจะมาช็อปด้วยการซื้อผ้าแม่คำใสตามด้วยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเอออาจจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วค่อยมาซื้อของก็ได้นะคะดีมากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นตลาดที่อยู่ติดกันนี่ค่ะติดกันแบบเนี้ย นะ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเดินไปไกลเนาะอ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดร้านแล้วก็เราจะได้ทำภารกิจของเราต่อไปนะคะก็ฝากสนับสนุนน้ำแข็งใสด้วยนะคะ เอฟ ซี ถ้วยละยี่สิบห้าบาทนะคะช่วงนี้อากาศร้อนนะ เอฟ ซี ก็สามารถสั่งเลี้ยงยูทูบเบอร์หรือลุงช่างได้เมื่อวานก็มีพี่หมวยนะคะเลี้ยงมาสิบถ้วยนะคะก็เอ่อแจกยูทูบเบอร์หมดแล้วนะคะหมดแล้วเนาะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้พี่หมวย阿拉สก้านะคะมีแต่ความสุขความเจริญ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการเอ่อติดต่อ เอส แอน นะคะในการเอ่อสั่งน้ำแข็งใสนะนะสนับสนุนนะคะก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หก สี่ หนึ่ง เก้า ห้า นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ